ย้ายเอาหอกฐินปีมื้อนี้แหละ ปีนี้แหละ เพิ่นเอามาไว้หน้าโบสถ์นี่ ก็ไปเก็บ ไปพระนอนจักหน่อย พระเพิ่นมาซอยงานหลาย สิปักกลดนอนอยู่หั่นเด้ ถอย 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 ถอยแม่
ตั้งไว้ที่ละ
ทางพุ้น ทางพุ้น คนละมุม
ตั้งไล่เงาไปเลยบ่
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ตั้งได้อยู่ไหม กบ กบ กบ
รถบ้าน รถบ้าน บ่ต้องแก้ออกเด้อ เอาไว้ให้พระนอน เพิ่นไปเข้ากรรมฐานอยู่ในหั่นเลย ไปม้างไปทางบุญทางคอกอันนงยุ่งพุ่นละ เบิ่งทางเทิงนำเด้อ เอาไว้พระนอน หอกฐิน หอกฐิน ปีนี้ เก็บไปเมี้ยน เก็บทางกุฏิพุ่นน่ะ คือว่าตรงเอาไปรถ โอ้ ขี้นกยูง หลวงปู่เมี้ยนขี้นกยูงบัดนี้ ละวางหั่นละ มาเอาแนวกินให้มันมาปู่
ครับ
เอามาให้มันเรียบบ่ล่ะ
กล้วย
เด้
กล้วย
กล้วย อ๋อ ครับ ครับ
โอ้ กองหนึ่งพอดีเลยกอง
หัวอาหารนำเด้อ ในถุงปุ๋ยน่ะ เอาใส่คุไว้ เทใส่คุไว้ให้มันนำ
เอาเข้าแล้วมันกินดีครับ เดี๋ยวที่เราเข้าลงมาหลายที ถ้ากินข้าวเป็นโรค
เออ ส่ำไก่แหละ นกยูงก็ได้
ขาหนึ่งอยู่บ้านกันเรียบร้อยแล้ว
นกยูง นกยูง กินหัวอาหารไก่ โอ้ คือได้งานดีแท้ <laughs> ออกกำลังกาย นี่ละ เอาบุญนำมัน เพิ่นเอามาให้แล้วเลี้ยงมัน หอกฐินเอามาไว้นี่แล้ว นี่จักหน่อยพระเพิ่นเข้ามาซอยงาน งานอันฉลองโบสถ์นี่แหละ พระจะมาแผ่ข้าวซอยแหน่ มานั่นมานี่ มาเตรียมการเตรียมงานฉลองอุโบสถนี่ พระเป็น 10 20 พุ้นเด้ ก็เลยมันว่างตัวนี้ก็เลยเอามา อย่าเคิมบ่ทันได้แกะออก ปักกลดได้กางเต็นท์ กางเต็นท์นอนอยู่เนี่ย ผู้ใดมักนอนย้ายออกไปทางอื่นก็ได้เนี่ย วิเวก ช่วงบ่ายๆ พระคุณเจ้าก็ลงกวาดตาด กวาดวิหารลานเจดีย์
มา ตัวลูกว่าอยู่
ปู่ละฟังเพิ่นบ่ได้ยิน แม่นแล้ว
ไปปล่อยแล้ว
บ่เดียว ปู่ฟังเพิ่นบ่ได้ยินมั้ง ลง
ใส่ไฟ เชื่อว่าหน่อย ขอสิ
บ่ เฮ็ดเอาแต่งานปริวาสอยู่บ้านคาใหญ่พุ้น
เฮ็ดเองสิ
บ่ ให้เพิ่นเฮ็ดให้ เอาถิ่มไว้ก็เลย ไปมื้อนั้นก็เห็นวางอยู่หม่องเก่าก็เลยเอามานะ
ไป สร้างไหนวะ เฮ็ดงาน
กวาดวิหารลานเจดีย์ เอาบุญช่วงบ่ายๆ